สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารซึ่งไม่มีป้ายร้านนะครับ แต่ว่ารู้กันว่าคือชื่อร้านโกแก้วนะครับ เป็นร้านอาหารซึ่งผมได้รับคำแนะนำจาก เจ้าของโรงแรมที่ผมไปพักนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงศรีนะครับ แต่ว่าตัวร้านติดกับแบงก์กรุงเทพครับ แล้วก็เมนูตรงนี้นะครับ ที่ผมสั่งมาทานเป็นเมนู ซึ่งเจ้าของร้านแนะนำนะครับ โกแก้วแนะนำก็คือเป็น ต้มยำปลาเนื้อปลาน้ำปายครับ
นะคะขึ้นเราก็เล่นนะคะ
ชื่อเพราะทีเดียวครับ ชื่อเพราะทีเดียวครับผม เป็นต้มยำปลาน้ำปายครับ นี่ครับเรามาดู จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็เป็นเนื้อปลานะครับ เอาไอ้น้ำเข้ากล้องผม เดี๋ยวลองชิมต้มยำปลาน้ำปายสักนิดนึงนะครับ ผมตักใส่ถ้วยครับ อันดับแรกชิมต้มยำนี่ผมขอชิมน้ำก่อนนะครับ ว่ารสชาติน้ำนี่เข้มข้นขนาดไหนครับ โอ้โห กลมกล่อมครับ บอกได้คำเดียวครับว่ากลมกล่อมมาก อร่อยครับนี่ครับ ต้มยำปลาน้ำปายนะครับ ร้านโกแก้วครับ